เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เราอยู่ในเกมการแข่งขันที่สุดมันครับกับ R2M Superbike Championship Thailand ครับ 2023 สนามแรกครับ และก็กิจกรรมครับที่เป็น festival คือ R2M Showdown Festival นี่เอง ซึ่งในงาน R2M Showdown Festival น่ะมีมากมายหลายบูธครับ ซึ่งเราเหมือนว่าเป็นเขาเรียกเป็นสื่อกลางในการมา ร่วมกับ partner ครับในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้สนุกสนุกครับเป็นสมาคมแม่บ้านผู้สื่อข่าวครับจะเป็นเรื่องของซุ้มอาหารง่ายๆ มีข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวอะไรประมาณนี้ แต่เรามาเดินดูข้างในครับ ซึ่งตอนนี้เวลานี้เนี่ยเขากำลังลง qualify กันอยู่ด้วย ถือว่าเดินตามกันไปเลยครับ ในส่วนของ food เลยครับเพราะเราดึง food truck จากกรุงเทพมหานครเลยครับ นี่ food truck ของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ food truck มีอะไรที่นี่ชื่อว่าอะไรอ้าว
ร้าน Funky Wine ครับ
Funky Wine แปลว่าอะไรวะ
ใช่ แปลว่าเพี้ยนๆไม่เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านครับพี่
ไม่เหมือนใคร ทำอะไรพี่
เดี๋ยวเป็นหลักออกเป็นพิซซ่าครับ
พิซซ่า
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนาม
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
69 บาทครับ
จับต้องได้จับต้องได้
โอ้โห สุดๆ เครื่องแน่นๆ
เครื่องเล่น
จุกๆ ล้นๆพี่
ใครที่มา R2M Showdown ครับ ก็ยังมีอาหารการกินพิซซ่าครับ ชื่ออะไรนะ
Funky Wine
โอ้โห Funky Wine ไปอีกบูธเลย food truck ของเรา มาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่กำลังจ่ายตังค์พอดีพี่ สวัสดีครับกำลังจ่ายตังค์อยู่พอดี ชื่ออะไร
ชื่อตันครับพี่
ไม่ใช่ชื่อร้านพี่
อ๋อ <laughs> MadCow Burger ครับผม
ทำอะไรส้มตำ
ใช่ครับพี่
ไว้
<laughs> เป็นเบอร์เกอร์ครับจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์หมูอย่างเงี้ยครับพี่ขนมปังก็จะมีcharcoal
ครับ
whole wheat ครับ
สนนราคาพี่
ก็อยู่ประมาณ180ถึง350ประมาณนี้
อ้าวจับต้องได้จับต้องได้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ใคร
อร่อยครับ ได้ครับพี่
ที่อยู่ในโซนนี้ครับ ก็มากินแฮมเบอร์เกอร์ได้ร้านนี้ครับ มาซุ้มนี้เลย Choho ครับ โซ่เป็นโซ่รถจักรยานยนต์ที่เขาสนับสนุนในรุ่น MotoE ในทีมแข่งเกรซินี่ซึ่งเขามาเขาเรียกว่ามานำร่องเลยเขาเพิ่งมาสินค้าเนี่ยน่าจะมาทัน สนาม 3 สนาม 4 ของ R2M Showdown ครับมาเราเดินไปครับเขามาร่วมกิจกรรมกัน เรามีบริษัท Mentagram ครับ Mentagram เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตั้งแต่กล้อง GoPro แว่นตาซันสกี HyperX ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า Hyper Ice ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเลยครับ อ้าว หายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน นี่ครับ ในส่วนของกล้อง GoPro มีตั้ง 8 มีตั้ง 9 ครับ แล้วก็ในส่วน Hyper Ice นี่กำลังเดินเขาเราเดินทดสอบให้กับหลาย ๆ คนอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตรงมาต่อมาครับนี่ บูธนี้เขาบอกมีสีสัน สีสันของเขาคือสีเขียว อันนี้คือ
มาเป็นตัวแทน Alpinestars Thailand ครับ
Alpinestars Thailand ซึ่งเราอยู่ในส่วนของโครงการยามาฮ่า
ใช่ ก็เราทางบริษัทอ่ะมันมีทั้ง Alpine ด้วยแล้วก็
ครับ
Bridgestone ด้วย
ครับอ๋อยาง
ก็
Bridgestone Alpine คือ
ใช่
racing suit
ใช่
อ๋อ
เราได้รับโอกาสได้จอยกันกับ Blue Crew Thailand ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากก็เลยต้องมาดูแลด้วย
ครับ ครับ เขาก็ดูแลเรื่องของชุดแข่งด้วยเนาะ
ใช่ ชุดแข่งด้วย
แล้วก็เรื่องของยางด้วยเนาะ
ดวงยางด้วยใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเราก็หมกขโมยเต็นท์เขาเฉยๆซะอย่างนั้น
หาพวกหาพวกหาพวก
ครับพวกเขา สวัสดีครับคุณมิกกี้ครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ คุณมิกกี้ครับผลิตภัณฑ์ไวส์ครับมีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้
วันนี้ใช่ไหมคะก็ผลิตภัณฑ์ไว้ของเรานะคะ ก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของสเปรย์เบรก
ครับ
สเปรย์เบรก cleaner ซึ่งวันนี้เราก็นำสเปรย์เบรก cleaner นะคะแล้วก็มีไอตัวจาระบีค่ะ ตัวนี้เลยไวท์สเปรย์นะคะจาระบีหล่อ
อือฮึ นี่
นี่แล้วก็วันนี้เราก็มีน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะไว้ 789 มานะคะสำหรับนะคะนักแข่งนะคะ
ครับ
หรือว่าลูกค้าหรือว่าผู้ชมที่มาในงานของเรานะคะ ก็มาซื้อสินค้าหน้าบูธของเรานะคะขวดแรกเราลด 15%เลย
ขวดแรกลด 15%
ใช่ ถ้าซื้อของส่วนที่2นะเราก็ลดอีกเป็น 30 ใช่ใช่ค่ะ
ลดเบิ้ลไปอีก top ไปอีก เป็น 30%
เป็น 10%ใช่ค่ะ เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
เฉพาะในงานนี้เฉพาะในงานนี้นะครับ R2M
เฉพาะในงาน นี้
Showdown Festival ของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ หรือว่านักแข่งท่านใดที่เดินมาที่บูธของเรานะคะ
ครับ
ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของเราได้โดยการสแกน QR Code บนตัวน้องพิตตี้
ครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
อีกทีป่ะ
สวัสดีค่ะ อยากเจอความน่ารักสดใสแบบพวกหนูนะคะ มาเจอได้ที่บูธไว้นะคะ ในงาน R2M Thailand Superbike ค่ะ